สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินว่าสิออมไก่เด้อครับมื้อนี้
ออมไก่ใส่บักแฟงพี่น้อง
เอา ออมไก่อยู่นี่มันมันสิออม
เดี๋ยวขอขัวก่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด พี่น้องเดี๋ยวหาผ้าขาวสู่กินจ้า โอ้พอดีเลย สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ว่าสิ ว่าสิออมไก่เด้อครับมื้อนี้
แม่ท้องอยากกินออมไก่ใส่บักแฟงพี่น้อง
เอา
วันนี้อากาศสลัวเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เดี๋ยวไปขัวเด้ครับ เฮาได้ปรุงเครื่องแล้วเฮาสิไปขัว
ออมไก่ใส่บักแฟงพี่น้อง
โอ้ยฝนก็แล่นอ้อมอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ก็ ฮ้อนก็ฮ้อนคักอยู่ดอก ผู้ใดก็ฮ้อนคักคือกันอยู่
<laughs> มืด มืดฟ้ามืดฝนเด้อพี่น้องมื้อนี้
ก็ก็บ่แม่นฮ้อนแต่เฮาดอกผู้อื่นเพิ่นก็ฮ้อนคือกันล่ะพี่น้องเฮาก็อดสาเอาเด้อครับพี่น้อง ฮ้อนเฮาก็ ผม
รักษาตัวเจ้าของไผมันเด้อพี่น้อง
ผมก็ไปตึกแหแล้วผมฮ้อนน่ะแต่ว่าพุ่นที่ บ่ายสามกว่าๆผมยังไป
ไปเล่นน้ำเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ห่วยไปก็ได้ที่บ่ได้ตึกได้ตึกแห
เฮ้ย
ได้ตึกแหสี่เที่ยวว่ะ
ใส่นี่อันเบิดซะก่อนนะเสียดาย
ใส่ตัวนั่นโคกตัวน่ะ
เออ ใส่ให้เบิดนี่
นั่น บ่เสียของ
จ้ะใส่ของต้องใส่ให้เบิดเนาะพ่อใหญ่
นี่ไปให้น้ำกินบัดนี้
ว้ายให้น้ำกินได้ปะเดะ
เออ
พกปลาแดก
จังมีกินอย่างน้อยจังบ่ได้ว่าน้ำจาง
เออ <laughs>
อ๋อตามบ่เลยไปแจกเด้อครับมาแจกเฮาก็ได้ เป็นไดน้อทางฝนฟ้าฝนตก บ่น้อทางบ้านเฮาบ่ทันได้ลงเด้อครับ เขาเจ้ามาป่าบักหรือป่าไทยมีแต่แม่บักใหญ่ซ้ำปีสุดใจอยู่นำ
อืม
แต่ว่าคันอยู่ตื่นตัวน้อย
ค่ะ
คันตึกน้ำบ่เพียงคอนี่ตัวใหญ่บาด
โอ้เพียงค้อนก็เอายากเนาะพ่อใหญ่
เอ้าเขาเจ้าใส่ดังนั่นเขาเจ้าว่า แหบ่มีเผาอยู่ไหนคือว่าปลาได้บ่นะมันงึดแต่บ่นะ
เออ เออ <laughs>
โอ้ยก็มุดเอาแล้วเนาะสนุก
ฝีมือเนาะเจ้าคือบ่ว่า <laughs>
บ่ล่ะ โอ้ยมีเผาสิไปหาเอาได้จังไดอันซุ่มเขาเจ้าบักหลายผมตึกลงไปถึกซุ่มเพิ่นบาดนี่
อืม
เอา คั่นกันใส่เลยตัวเอาบ่เบิดที่เถียว อ่ะ เฮาก็ใส่
พอปลอมไปผู้เดียวพี่น้องแม่ท้องฮ้อนคักไปบ่ได้
เกลือนำจังหน่อย นัวพอดีแล้วล่ะ
จ้ะ
เฮาก็สิ
เอาไปคั่วก่อนเนาะพ่อใหญ่
หัวซะก่อนบัด จางเข้มเฮาก็จัง ว่ากันอีกทีนึงพี่น้อง
จ้ะ
เพราะเฮามันก็ซีมบ่ได้เนาะ
นี่
ออมไก่บ่ได้มามาซิมออมไก่ได้ปรุงแล้วแม่บ่ทันได้กลัวแม่
เออทันได้สุก
แต่แม่มุ้ยซั่นแหล้ว ฮ้อนมันไปอยู่ไสบุไปเมียบอยู่ไสบุนี่มื้อนี้
<laughs> ชวนกันไปอยู่ศาลากูพะนะ <laughs>
โอ้ยไปยังบ่ไปหม่องซุ่มปลาเฮา
เออ เย็นดีเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ห้วยเฝ้าเซาเด้อต้นเลย
ปลาบัก
เสียงปากปลาตุบตับตุบตับบ่ดิ
อุ๊ยมาพร้อมตะมันเถอะพ่อใหญ่
มาตื่นแหคนนี่แหละถึงคนกวนมันแล้ว
อืมๆอาทิตย์นี้ล่ะวันอาทิตย์นี้ล่ะพ่อใหญ่
ไป เนาะ วันอาทิตย์นี่ล่ะ
บะอาทิตย์หนึ่งสิบ่โดนอยู่บ่
ปลาก็บ่มีกระดุมบ่
ค่ะพี่น้องเดี๋ยวขอขัวก่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ อ๋อป๊าดเสียงฟดนะพ่อใหญ่ โอ
อุ้ย
้ ซิมมันกันน่ะพ่อใหญ่เป็นใดแซ่บบ่ โอ้
เสียบขน้ำสีนี่
บ่ได้ทันได้กินจักเที่ยเด้อพี่น้องแกงไก่ใส่บักแฟงนี่อ่อมไก่ใส่บักแฟงนี่เนาะ ไปหยัง ไปหยังไปหยังกัปตันไปหยัง
พอดี พอดีบ่ครับ
ฟังฟังฟังอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวย่าถ่ายคลิปก่อนลูก อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เสียบคักคักบัด ไป
เอาพี่น้องเดี๋ยวหาพาข้าวสู่กินจ้า
อยู่หากิน
พี่น้องเฮ็ดแจ่วก็แล้วเรียบร้อยจ้า อ่ะพ่อใหญ่เฮา
แก้วจืดจืด เผ็ดเผ็ดบ่ได้
อืม
เอาครับพี่น้องวันนี้ก็ได้ไม่อยู่ได้กินห้องก็แล้วล่ะ
โอ้พอดีเลยพอดีมับเลยพี่น้อง
เอา
แกงไก่อ่อมไก่ใส่บักแฟงจ้ะพี่น้องกับแจ่วพ่อใหญ่ปอ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
คนรุ่นไม่สีจักบ่บุแฟง ฮะ
รู้จักบักแฟงนี่แหล้วรุ่นใหม่รู้จักบักกะต้นเพิ่นจั่งบ่รู้จัก
นะครับมากินข้าวกินน้ำกันเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อครับเดี๋ยวนี้ก็มากินข้าวแล้วลูกเด้อข้าวกินน้ำกัน ว่าเพื่อน มิตรสหายทุกทุกผู้ทุกคนล่ะครับหรือว่า เอฟ ซี ของทุกคนเอิ้นเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ฮะ กินแบบธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะ อิหยังก็กินไปพี่น้องเอ้ย ปลาก็กินปลาไป
กินง่ายๆเนาะพ่อใหญ่
ช่วงนี้เขาเจ้ากำลัง ฮอตกัน ปึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่หมดมื้อเลยมื้อเจ้า เอาบ่แม่นเอาของไปใส่เด้อครับซุมื้อนี่เอากองโฟมไปใส่เลย ฝนบ่ตกประมาณเดือนกรกฎาคมนี่คันฝนบ่ลงนี่ <laughs> ย้านเบิดอยู่ล่ะปลาลงทม
โอ้ยแซ่บบ่พ่อใหญ่
ก็สิบ่หมดไปแม่ดอกว่า ตาก็ได้เว้ย พ่อสุกมาเด้อพ่อสุกแม่มุ้ยเอ้ย ไปเมียไปใส่บ่นี่ฮ้อนคักปานนี้ <laughs> ผมหนีจากเฮียนก็บ่ได้เทิงจุนเหียอยู่นี่หมดมือก็รถ เจียเหลียงเจียเหลียง จำไหนกันเถอะ พ่อสุกว่าผมกินบ่ได้เพราะว่ายำก็บ่ขาดเพราะว่า นะเพียงสิบ่ขาดเนาะ นี่นี่ไหนก็คักจักบาทกันนะ ทำกับเจียวตัว บีบใส่กันเลยตัวนี้นี่ เอ้ย ก่อยในตัว ขึ้นดีขึ้นดี
จ้ำแจ่วใบปอม อืม ขึ้นคัก
ผู้สั่งเขาเจ้าสิเอิ้นไปเจียขึ้นหรือ เอิ้นไปเจียพ้อยเนาะเพี่ยนี่ขึ้นไปไส
แกงไก่ใส่บักแฟง ขึ้นบ้านใหม่ กับ อั่น เอาบุญเรือนเนาะพ่อใหญ่เนาะ ได้กิน <laughs>
โบราณเขาเจ้าเห็นสั่นละ สมัยโบราณแต่ว่าซุมื้อนี่
ผู้เฒ่าเพิ่นสิ โอ๊ย คันขึ้นบ้านใหม่กับไปเอาบุญเรือนนี่ได้กินโลด แกงไก่ใส่บักแฟงแซ่บคัก
เพราะซุมื้อนี้คนเกิดรุ่นใหม่อาจสิรู้ว่า อันนี้หมากอิหยังเขาเจ้าสิถามเลยเด้บัดนี้ คนอายุห้าสิบปีขึ้นไปนี่สิรู้จัก
บักแฟงคนรุ่นใหม่จักอยู่ แต่ว่าบักโตนเพิ่นจั่งบ่จัก
ต้นก็คือกันล่ะกับหมากเฟียง หมาก สไตล์เดียวกันล่ะแต่ว่าเพิ่นหน่วยใหญ่กว่ากัน
เพิ่นสิแซ่บลื่นกันอยู่เดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ อันนั้นมันเนื้อหลาย
แต่
มันนวล
ต้นนี่คนหลาย
มีบักโตนออกมาใหม่ หล่นใหม่หน่วยเปเป มันสิเป็นเพิ่นเอิ้นบักฟักหอม มันสิหอม
หน่วยหน่วยเดียวได้แบกเอาหมดแล้วเนาะ ต้นไหม
เอาบุญเรือนนี่แล้วงานเลยแหล้ว ขึ้นบ้านใหม่
ที่เก็บมันก็ พระเจ้าก็บ่ค่อยได้ซื้อเนาะ ต้นมันหยังก็อยู่เขาเจ้าก็ปลูกไว้น้ำเฮียนน้ำซันหยังหน่วยเฮาหยังดิ คันบ่เฮ็ดทานนี่
เที่ยเดียว เที่ยเดียว
ขาดพุ่นนี่
เที่ยเดียวก็จะกินงมปีละ เจ๊ไปกินโดนได้ได้ไหม
แม่น ผมแก่แล้วเขาเจ้าก็ปิดไว้ ตัวตัวนี้มักตัวนี้มันอมนานหลายหลายอยู่แล้ว แต่งการแต่งงานเขาขึ้นเรากันแค่ครับ ขาดเพิ่นบ่ได้แล้วขาดอาจจะต้นบ่ได้หรอกครับผม บัวบักอื้อกับบ่อื้อดอกแต่ว่าเอื้อนบักต้น เอื้อนบักที่เด้อก็สิเครียดซะ เออ อย่าขึ้นในว่าแสบนั่น อย่าขึ้นนี่คันไปหดน้ำเป็นหยังคือมักตายวะ มักธรรมชาติเลยที่เพิ่นนี่แม่เว้ย
พี่น้อง แล้งคักหลายต้นกล้วยรดน้ำก็ตายไปไปเงินเราเซาหดเลยเราหดเท่าใดหั้งตาย
หดตัวได้ลวก
อืม
ปล่อยเลย
ต้นล้มลงเลยเลาว่า
คือต้อง รักษาตัวอยู่ของเอง
อืม
นี่ก็เว้าอยู่เราก็ต้นไม้ต้นไหลอยู่ มันเห็นแรงสิเฮาก็ พยายามช่วยเหลือตัวเองเด้อ แต่ไปหดนี่คือคายซ้ำไฟเลยดิ ลวกซ้ำน้ำร้อนเลย แต่หดต้องหดตลอดเด้บัดนี้
อืม
มันยังถึก
เลาหดตลอดนั่นล่ะแต่ว่านั่นนั่นสวนนั้นขนาดเพิ่นหดกะด้อก็ยังตาย ว่างหั้นงามบักคัก
มันแห้งแล้ง
ไปเบิ่งบัดนี้เหลืองเบิดละใบแดงคือของเราอะ
มันบ่แม่นคือของเฮาดอกมันเป็นเบิด
ใบแดงเข้าเบิดเลย
ของผู้ใดก็เป็นเบิด เจ้านี่บ่ตายดอก เพราะว่า คันฟ้าฝนมาทีเดียวนี่ดินซุ่มเนี่ย เพิ่นเอาหัวไปข้างล่างตัวมันแทงขึ้นไหม ช่วงนี้เพิ่นกินแตะปลายลงมาหาลงมาหาหัว แล้วฝนตกดินชุ่ม อุดมสมบูรณ์เพิ่นสิแทงหน่อขึ้นไหม อยู่นี่คือคือคือเอาตัวรอดไปมันละ ขึ้นกับคนล่ะพี่น้องบ่ผิดกันเด้
แต่อยู่ในห้องมื้อมาแล้วก็ไปแล้วมิดอิ่มซิมแล้วลมเป็นกาวลมอย่างดี
เบิ่ง
บางสิได้กินข้าวในบ้านแน่
เบิ่งทรงแล้วบ่คือ เพิ่นตั้งอยู่ท่าคอนยางแล้วเพิ่นได้เอียงไว้พุ่น แต่คันตั้งทาง บ่ระบือหรือว่า เรื่องก็ ทางพยัคฆ์ มา
ไปเสียงกบฮ้อง อืม
ครบเฮานั่นล่ะ
บ่แม่นตกอยู่ติพี่น้องกบฮ้อง <laughs>
เพิ่นพากันไปหาเที่ยว ฮอดหน้าฝนเฮืออาจสิมีตัวเมียมาเฮ็ดโผงไว้ก็บ่รู้เดะ อาจสิเฮ็ด
เฮ็ดไงอยู่นำมื้อนั้น
อาจสิเฮ็ดไงอยู่นำฝั่งสร้างฝั่งหยังก็ได้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เป็นกบเลี้ยงหรอกแหม มันหลายปีแล้วมั้ยเพิ่นอาจสิเป็นกบธรรมชาติแล้วมั้ย คือช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนั่น
อีกสองนาทีก็
อื่นคือสิบ่อยู่บ้านหรอกผม
เป็นใด
ไปนอนอยู่ฝั่งหนองถมดอกบ่ไหวแล้ว ฮ้อนมื้อนี้คุมเอาซื่อเด้มื้อนี้ บ่ปากเพิ่นมาถามก็บ่ปากว่าฮ้อนบ่บ่
มันบ่มีหม้องอยู่เด้อล่ะพี่น้อง
เออฝั่งหนองนั่นแหละ
ป๊าดโดนๆจั่งได้กินเทื่อแซ่บคัก
ซ้ำกับบ้านอย่างนี้ฮ้อนก็ฮ้อนจะตายแล้วว่า หนาวก็จนมีหิมะ โอ้กันบ้านเรามีหิมะเขาเจ้าคือสิมาคือสิบ่อยู่บ่เซาคือสิมาเล่นอยู่บนมือเนาะคือจังไดวะ คือสิออกบ่ได้คือกันคือสิตายเลยจังไดวะ
ออกบ้านไว้อะ
หนาวหนาวผิดกันหลายดิเขาเจ้าว่า
มันเย็นขนาดนั้น
บ้านเฮาหนาวซ้ำเขาเจ้าฮ้อนเนี่ย
อืม นี่นี่ ออกไป
เขาเจ้าก็ไปอยู่พุ่นโดนเนาะ ผู้ละสามสิบสี่สิบปี กลับขึ้นมา เยี่ยมบ้านเยี่ยมซองของทางประเทศไทยเฮา พี่น้องก็อย่าว่าเพิ่นทำท่าทำแถลงเด้อเขาเจ้าดีบ่ดีเขาเจ้าได้ เดี๋ยวเสียน้ำแข็งอาบไปกันบ่เด้ ว่ามัน เขาเจ้าเคยอยู่เมียงหนาวมาพอเมียงเฮามันก็ร้อนเกิน ผมว่าเอาไปมากันกันเดือนกรกฎาคมนี่ฝนบ่ตกนี่ ไปทอดไข่อยู่ถนนหรอเด้อ คักปานนี่
กระทะตั้งตากแดดก่อนเนาะ
เขาเจ้าทอดใส่หินสุกเลยแม่ป๊าดซ้ำกันกับเจ็ดได้ว่าแต่พอเขาเจ้ามันเป็นภูเขาไฟได้ เห็นคักแน่ดิ ตัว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 ว่ากันกันเย็นก็เย็นหลาย แต่พวกนกพวกหยังก็อยู่ได้วะเนาะ สั่นหิมะออกจากขนเต็มพวกพวกพวกอยู่นะ
ธรรมชาติอืม เอาไว้ในเฮาก่อน โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง
กินมาก็ต้นจังได้ตัวน้ำตะดึก
<laughs>
<laughs>
แซ่บคักแซ่บแน่ แนวผู้เฒ่ามักพี่น้อง
เอาครับมื้อนี้ก็ได้ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเฮาสิไปใส่มาใส่แล้ววะ จังก็จังคอยที่ตามเทื่อนึงเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนเด้อบ่ว่าลูกว่าเต้าบ่ว่าพี่ว่าน้องหรือว่าทุกผู้ทุกคนล่ะครับ ขอให้มีโชคมีชัยกันทุกผู้ทุกคน การงานทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เจริญเจริญเด้อครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ